ดูท่าขูดปลานะคะ เมนูวันนี้เสนอ ต้มหวานปลาไอ้ขน แล้วก็ แกงเผ็ดเนื้อใส่ฟักทอง แกงกะทินะคะ รอรับชมนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวให้กะทิแตกมันก่อน แล้วค่อยใส่พริกแกง กะทิเริ่มแตกมันแล้วนะคะ เริ่มหอมแล้ว เคี่ยวไฟอ่อน หลังจากกะทิแตกมันเราก็จะใส่พริกแกง เดี๋ยวอีกสักครู่จ้ะ เราจะใส่พริกแกงลงไปนะคะ หอมมากเลย หอมกะทิมากเลย ใส่ลงไปให้หมดเลยลูก เดี๋ยวเอาน้ำใส่ทีหลัง ใส่ไปพร้อมตอนเติมน้ำ เดี๋ยวเราจะเคี่ยว เดี๋ยวเราจะเคี่ยวกะทิกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ ให้มันแตกมัน ให้มันหอมก่อน เห็นไหมคะ สีสวยไหมคะ แล้วก็หอมมากเลย เราจะใส่เนื้อลงไป เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำทีหลังนะคะ ผัดเนื้อสักพักหนึ่งก่อน ตอนนี้เราเร่งไฟขึ้นได้ค่ะ เร่งไฟขึ้นหน่อย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ให้เดือดก่อน เดี๋ยวเราจะใส่ฟักทองเติมน้ำลงไป เราจะเริ่มปรุงกันเลยนะคะ ใส่ชูรสลงไป หนึ่ง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย สามช้อน น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำปลา ส่วนอีกกระทะเราก็เอาเกลือลูกเกลืออยู่ในนี้เอาเกลือมาใส่ เกลืออยู่ในถุง ใส่เกลือลงไป เพิ่มความเค็มนะคะใส่อีกลูกอีกอีก
อุ้ย
โอเค
เกลือนี่เค็ม
แล้วก็เอาตะไคร้มาใส่ ตะไคร้
แป๊บนึงสิเก็บ
หอมแดงกระเทียม รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปอันนี้เราจะต้มหวานปลานะคะไม่มีปลาโอแล้วก็ใช้ปลา ปลาสีขนคล้ายๆกันนะคะ เราจะต้มหวานซดน้ำ ทีนี้ก็รอให้เดือดนะคะ ส่วนอันนี้ เราจะ ใส่ฟักทองลงไป จากกะทิแตกมันโอ้โหหอมมากเลยค่ะ หอมมากเราจะใส่ฟักทองลงไป เติมน้ำลงไป น้ำพริกแกงเมื่อกี้นี้เอาน้ำมาใส่อีกลูก เอาน้ำมาใส่เออ แล้วเราก็จะปิดฝา เคี่ยวก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน ส่วน ต้มหวานเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่ปลา น้ำเดือดแล้วนะคะเราจะใส่ปลาลงไป ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ใส่ชูรสเติมน้ำตาลลงไปอีกหน่อย มันต้องออก หวานเค็ม ใส่ซีอิ๊วดำลงไป เพิ่มสีสัน แล้วก็ชูรส สามสี่ช้อนใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย หลังจากนั้นเราก็จะรอให้เดือด แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ
กรรไกรอยู่ไหน
เป็นไงคะสีสัน เราจะ คุณนายเขาจะใส่ใบมะกรูดลงไป ฉีกฉีกเอาก็ได้ใส่อย่างนี้เลยเหรอ ใส่ไปอีก หอมหอมใส่แค่นี้ใส่เพื่ออะไรอะฉีกฉีกฉีกใส่เลยลูก ดับกลิ่นคาวเนื้อหอมหอม เป็นไงคะ ต้มหวาน ของเรา สีสัน
ต้มหวานแบบเหมือนต้มขิงปะ
เออเด็ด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 เลย แล้วก็ใส่ไปเลยฉีกครึ่ง ใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆ ชิมรสชาติก่อนสิลูกเอาช้อนมา ตักใส่ช้อน เป็นไงคะ เติมทุกอย่าง โอเคน้ำปลา น้ำปลาลงไป น้ำตาลลงไปอีกหน่อย น้ำตาลทรายอยู่ในนี้ ใส่น้ำตาลลงไป หนึ่งช้อนพอฟักทองก็หวานแล้วลูกเตาช้อนตักสิลูก
กะเอา
ใส่อย่างนี้เลยเหรอ พอแล้ว โอเค หลังจากชิมรสชาติได้ที่แล้วเราก็จะใส่จบท้ายด้วย โหระพา นี่ค่ะ มาสักถ้วยไหมคะ น่าทานไหมคะ หอมโหระพามากเลย ไปกินข้าวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวจะให้น้องออยชิม โอเค ชิมนี่ก่อนลูก ชิมแกงฟักทองเนื้อก่อน โอเค ร้อนนะลูก ดูคำข้าวแล้วกันค่ะ จะไม่ให้โตไวได้ไง เป็นไงลูก โอเค มากิน ทีนี้ชิมต้มหวานปลา กินคนละตัวนะกับพี่แคทอะ กินให้หมดคนละตัว โอเค เอาก้างออกด้วยนะ เขี่ยก้างออกนะนะ ตรงนั้นนะมีก้างด้วย โอเค โอเค โอเคค่ะ ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ